วิดีโอบทความจากนักวิเคราะห์ของ Go Markets จัดทำขึ้นจากมุมมองการวิเคราะห์โดยส่วนตัว ประสบการณ์ หรือรูปแบบการซื้อขายส่วนตัวของผู้วิเคราะห์เท่านั้น นักลงทุนสามารถนำไปประกอบการตัดสินใจได้ และที่สำคัญ ควรที่จะวางแผนบริหารความเสี่ยงด้วยตนเองทุกๆ ครั้งก่อนการเข้าเทรดนะครับ
ฮัลโหล test กล่าวสวัสดีครับผม พบกับ บทวิเคราะห์กราฟราคารายวันประจำวันจันทร์ที่ 19 กันยายน 2023 นะครับผมวันนี้ก็จะมาอัปเดตตลาดการลงทุนหรือว่าตลาดคู่สกุลเงินแล้วก็ทองคำไปพร้อมกับเครื่องมือ Autochartist นะครับผมเครื่องมือ Autochartist นี้เป็นเครื่องมือที่ลูกค้า Go Markets สามารถที่จะใช้งานได้ฟรีนะครับผมใช้งานได้ฟรีดาวน์โหลดฟรีหากคุณเป็นลูกค้าของ Go Markets นะครับผม โอเค สำหรับการอัปเดตกราฟราคาในวันนี้นะครับผม คู่แรกเนี่ย อ้างอิงจากเครื่องมือ Autochartist นะครับผมเราไปดูกันที่คู่สกุลเงินหลักอย่าง GU นะครับผมหรือว่าปอนด์ USD นะครับ ราคาของคู่สกุลเงินปอนด์ USD นั้นเนี่ย ดูจาก Time Frame ใหญ่อย่าง Time Frame Daily แล้วนะครับผมราคาในช่วงบริเวณช่วงนี้นะครับผมมีแนวโน้มเป็น ขาลงหรือว่าเป็น downtrend นั่นเองนะครับผมทีนี้เมื่อเราดูจากเครื่องมือ Autochartist ประกอบการวิเคราะห์แล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าราคาเกิด Big Movement ในกรอบสีขาวนะครับผมเกิด Big Movement ซึ่งเป็น Big Movement ในขาลงหรือว่า โมเมนตัมแรงขาย นะครับผมในกรอบสีขาวที่ปรากฏขึ้นมา จะเห็นได้ว่ามีแท่งเทียนแรงขายปรากฏขึ้นหลายแท่งทำให้ราคานั้นมีการปรับตัวลงมาต่ำกว่า แนวราคาสำคัญในระดับ Time Frame Daily นั่นก็คือ 1.2471 นะครับผม 1.2471 ราคามีการ break out ลงมานะครับแนวรับถัดไปนะครับผมคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ 1.2284 นะครับผมซึ่งเป็นแนวราคาคาดการณ์ที่เครื่องมือ Autochartist นั้นได้ทำการ forecast หรือว่า คาดการณ์มาให้ว่านี่คือ target ของราคาใน Time Frame Daily กรณีที่ราคามีการปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยมีการดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับผมจะไปชนที่แนวต้าน 1.2471 นั่นเองแนวต้าน 1.2471 นะครับกรณีที่ราคามีการดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่ามีการกลับตัวลงมานะครับผมก็จะอยู่บริเวณแนวรับ 1.2284 นะครับผมซึ่ง 1.2284 เนี่ยก็จะใกล้เคียงกับ low ล่าสุดในระดับ Time Frame Daily นะครับผม low ล่าสุดก็คือบริเวณเมาส์ที่ผมชี้นี้ เป็นแนวที่ราคาเคยลงมาทดสอบแล้วก็ดีดตัวขึ้นไปนะครับ ดังนั้น 1.2284 เป็นแนวรับที่น่าจับตามอง ยังไม่เหมาะกับการเข้า buy นะครับผมสำหรับ Time Frame ใหญ่ เพราะใน Time Frame Daily ยังคงมีโมเมนตัมแรงขายปรากฏขึ้นมาได้อย่างชัดเจนนะครับผม สำหรับคู่ GU หรือว่าปอนด์ USD นั่นเองนะครับ ต่อไปจะเป็นคู่ USD Swiss franc นะครับ USD Swiss franc ใน Time Frame Daily นั้น จับตาดูนะครับผมว่าในระดับ Time Frame Daily เนี่ยเกิด pattern ที่เรียกว่า Big Movement เช่นเดียวกันนะครับผมในกรอบสีขาวที่ปรากฏขึ้นมากรอบสีขาวเป็น Big Movement ขาขึ้นนะครับผม Big Movement ขาขึ้นหรือว่ามีโมเมนตัมแรงซื้อปรากฏขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับผมทีนี้สังเกตนิดนึงนะครับสำหรับคู่สกุลเงินนี้ใน Time Frame Daily เนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ยบริเวณเมาส์ที่ผมชี้ตรงนี้นะครับผม ราคาเนี่ย เคยมาทดสอบแนวราคาตรงนี้แล้วก็มีการ ร่วงลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับผมด้วยโมเมนตัมแรงขายที่ต่อเนื่อง นั่นเอง ทีนี้ราคาเนี่ยมีการปรับตัวกลับขึ้นไปนะครับผมแต่สังเกตเห็นไหมครับว่า การที่เขาปรับตัวลงมาหรือว่าร่วงลงมานั้น เป็นโมเมนตัมแรงขายที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงหรือว่า strong นะครับผมแต่การที่เขาปรับตัวกลับขึ้นไปนั้น ต้องใช้ระยะเวลาหลายวันเลยนะครับ เพราะว่าจะมีแท่งเทียน daily เนี่ยหลายแท่งเทียนประกอบกันดังนั้น ดูจากภาพจึงสามารถวิเคราะห์ได้อย่างคร่าวๆนะครับผมว่า ราคากำลังปรับตัวขึ้นไป เพื่อที่จะพักตัว แล้วก็ปรับตัวลงต่อนะครับผมราคามีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อโดย คู่ USD Swiss franc นะครับผมมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปยังแนวต้านในระดับ Time Frame Daily ที่เครื่องมือ Autochartist ได้ทำการ forecast เอาไว้ให้นั่นก็คือ 0.9016 นะครับผม 0.9016 ราคามีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบแนวราคาดังกล่าวตรงนี้ ซึ่งก็จะอยู่ณบริเวณ แนวราคาสำคัญตรงนี้นะครับผมที่ราคาเคยมีการมาทดสอบแต่ไม่ผ่านนะครับ ราคาเคยมีการทดสอบแต่ไม่ผ่านดังนั้น 0.9016 จึงเป็นแนวต้านสำคัญในระดับ Time Frame Daily ถ้าหากว่าราคา ขึ้นไปถึงมีโอกาสที่จะเกิดสัญญาณการกลับตัวของแท่งเทียนนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงมายังแนวรับสำคัญนั่นก็คือ 0.88 นะครับผม 0.88 ก็ถ้ามองไปทางซ้ายนะครับ ก็ จะพบกับบริเวณตรงนี้นะครับผม บริเวณที่ราคามีการทดสอบนะครับ ดังนั้น เราให้ราคา เขาขึ้นไปทดสอบแนวต้านก่อนนะครับ 0.9016 แล้วค่อย เฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวของราคาอีกครั้งหนึ่งในการที่จะพิจารณา sell นะครับสำหรับคู่สกุลเงิน USD Swiss franc นั่นเองนะครับ สำหรับคู่สกุลเงินถัดไปในวันนี้นะครับผมจะเป็นปอนด์ J ใน Time Frame Daily นั่นเองปอนด์ J Time Frame Daily นั้นเห็นได้ว่าราคามีการปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับผมเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ทีนี้ เมื่อใช้เครื่องมือ Autochartist มาช่วยวิเคราะห์แล้วเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าราคาปอนด์ J นั้น เกิด pattern ที่เรียกว่า rising wedge นะครับ rising wedge ก็คือเส้น trend line สีน้ำเงินและเส้น trend line สีเขียว 2 เส้นนี้ ราคามีการยก low ขึ้นไปนะครับผมยก low ขึ้นไปแล้วก็ยก high ขึ้น เกิดเป็น pattern rising wedge และตอนนี้ราคามีโอกาสที่จะ break out เส้น trend line สีน้ำเงิน หรือ break out pattern rising wedge ลงมานะครับผมดังนั้นเครื่องมือเขาบอกเอาไว้ว่า direction เนี่ยมีทิศทางที่จะ เป็นทิศทางขาลง นั่นหมายความว่า มีแนวโน้มนะครับผมให้ตีความว่ามีแนวโน้มที่ราคาจะปรับตัวลง นะครับ โดยใน time frame day นั้นจะมีแนวราคา 2 แนวราคาที่เครื่องมือได้ forecast เอาไว้ เรามาดูกันที่แนวต้านก่อนนะครับ 184.18 แนวต้านสำคัญในระดับ time frame daily ซึ่งเมื่อเรามองดูแล้วเนี่ย 184.18 เนี่ย มันคือแนวราคาสำคัญที่อดีตนั้นปอนเจ เคยขึ้นมาทำ high ก่อนนะครับ ก็คือบริเวณตรงนี้ ราคาเคยขึ้นมาทำ high แล้วก็มีการปรับตัวลงนะครับผม ดังนั้น 184.18 จึงเป็นแนวต้านสำคัญของราคาปอนเจในกรณีที่ราคามีการดีดตัวขึ้นนะครับผมถึงแม้ว่าจะมีโอกาสเพียงแค่ 40%เท่านั้นในการที่เขาจะดีดตัวขึ้น สาเหตุที่มีโอกาสเพียงแค่ 40%ในการที่เขาจะดีดตัวขึ้นไปยังแนวต้าน 184.18 นั้น เป็นเพราะว่า ขออนุญาต zoom in นะครับ เป็นเพราะว่าแท่งเทียนแรงซื้อไม่ค่อยมีโมเมนตัมแถมยังทิ้งไส้ลงมานะครับ เมื่อเทียบกับแท่งเทียนแรงขายแท่งนี้นะครับผม แท่งเทียนแรงขายแท่งนี้มีโมเมนตัมมากกว่าแท่งเทียนแรงซื้อแท่งถัดมาดังนั้นโมเมนตัมแรงขายมีมากกว่าโมเมนตัมแรงซื้อ มีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวลง ดังนั้นแล้วถ้าหากว่าราคาปรับตัวลงมาจริงๆภายในสัปดาห์นี้นะครับ เราจะได้เห็นราคาของคู่ปอนเจเนี่ยปรับตัวลงมาในระดับ แนวรับ 181.60 ซึ่งเป็นแนวรับสำคัญในระดับ time frame daily นะครับผมหรือราคาอาจจะปรับตัวลงไปได้ลึกกว่านั้นนะครับแต่เบื้องต้นแนวรับที่ไกลที่สุดก็คือ 181.60 แนวรับสำคัญของ Daily นะครับผมสำหรับคู่สกุลเงินนี้ให้หาจังหวะเข้า sell ใน time frame ที่เล็กลงนะครับผมให้หาจังหวะเข้า sell ใน time frame ที่ เล็กลง ดังนั้นผมจะขอเพิ่มเติมใน time frame ที่เล็กลง ยกตัวอย่างเช่นอย่าง time frame H4 นะครับผม การหาจุดเข้าใน time frame ที่เล็กลงอย่าง time frame H4 นั้น ตอนนี้เรารู้แล้วว่าราคาจะมีการปรับตัวลงใน time frame daily ใน time frame H4 เนี่ย เมื่อกดเข้ามาแล้วก็จะเห็นได้ว่าเครื่องมือก็ได้ทำการ forecast แนวคาดการณ์ต่างๆของ time frame H4 เอาไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม ดังนั้นแล้วแนว forecast ที่สำคัญเนี่ยก็คือ 183.47 แนวต้านสำคัญในระดับ time frame H4 นะครับผมแนวต้านสำคัญในระดับ time frame H4 ก็คือบริเวณที่ราคาเคยมาทำ low มาก่อน นะครับผมบริเวณนี้ ถ้าหากว่าราคาปรับตัวขึ้นมาไม่ผ่านมีโอกาสที่จะปรับตัวลงไปอย่างแนวรับสำคัญในระดับ time frame H1 ก็คือ 182 นะครับผม 182.09 นะครับ 182.09 ดังนั้น สำหรับคู่สกุลเงินนี้จับตาดูโมเมนตัมแรงขายใน time frame ที่เล็กลงให้ดีนะครับผมแล้วหาจุดเข้า sell ที่ได้เปรียบตลาดนะครับผมราคามีโอกาสที่จะปรับตัวลงนะครับ และนี่ก็เป็นบทวิเคราะห์ของคู่สกุลเงินปอนเจนะครับผมและสำหรับคู่สกุลเงินถัดไป นะครับ คู่สกุลเงินถัดไป ขออนุญาตหาสักครู่ หนึ่งนะครับผม คู่ถัดไปเราจะมาดูกันที่ คู่สกุลเงิน สักครู่หนึ่งนะครับผมขออนุญาตหา โอเค คู่ถัดไป มาดูกันเพิ่มเติม ขออนุญาตนะครับ ก่อนที่จะไปคู่ถัดไป ทีนี้เครื่องมือเนี่ยได้มีการวิเคราะห์สำหรับ time frame H1 เอาไว้ด้วยนะครับผมในคู่ปอน J เมื่อกี้ H1 ปอน J ราคาก็คาดการณ์เอาไว้ว่าราคาอาจจะมีการปรับตัวลงเช่นเดียวกันนะครับผมเนื่องจากว่าใน time frame H1 เนี่ยจะเห็นได้ว่าโมเมนตัมแรงขาย มีมากกว่าโมเมนตัมแรงซื้อนะครับผมดังนั้นแล้วราคาเนี่ยเขามีการปรับตัวขึ้นมาที่แนวต้านในระดับ time frame H1 นั่นก็คือ 183.15 ราคาไม่ผ่านมีการ ร่วงกลับลงมาดังนั้นราคามีโอกาสที่จะร่วงกลับลงมาที่ แนวรับในระดับ time frame H1 นั่นคือ 182.45 ถ้าหากว่าราคาวิ่งลงมาถึง 182.45 ได้มีโอกาสที่เขาจะวิ่งต่อลงไปยังแนวรับถัดไปในระดับ time frame H1 นะครับผมดังนั้นสำหรับคู่ปอน J เนี่ย จึงเป็นสัญญาณที่ดีในการที่จะพิจารณา หาจุดเข้า sell ที่ได้เปรียบตลาดนะครับผมเนื่องจากว่า time frame H1 ก็บอกว่าจะลง นะครับผมและใน time frame Daily ก็บอกว่าจะลงเช่นเดียวกันดังนั้นคู่นี้น่าสนใจนะครับผมคู่ถัดไปนะครับจะเป็นน้ำมัน นะครับน้ำมันขออนุญาตยกตัวอย่างใน time frame เล็กอย่าง time frame H1 นะครับ สำหรับน้ำมัน สักครู่หนึ่งนะครับผม โอเคสักครู่หนึ่ง ขออนุญาตดึงเครื่องมือกลับเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับผม โอเคเครื่องมือกลับเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเค ครับผม โอเคตอนนี้อยู่กันในคู่น้ำมัน นะครับผมผมจะซูมอิน นิดนึงนะครับจากนั้นก็ขออนุญาต ปรับ สี พื้นหลังให้มันดูง่ายๆนิดหนึ่งนะครับผมทุกคนจะได้เห็นอย่าง ชัดเจน ขออนุญาตสักครู่นะครับผมสักครู่เดียวเราก็จะมา วิเคราะห์กันต่อ โอเค ครับผม แล้วจากนั้นก็ผมก็จะดึงเครื่องมือ Autochartist เข้ามาใช้กับคู่น้ำมัน นะครับ เมื่อกี้เราค้างกันไว้ที่น้ำมันถูกไหมครับ Time Frame H1 โอเค น้ำมันใน Time Frame H1 นะครับผม เครื่องมือบอกว่า น้ำมันเนี่ยเกิด pattern ที่เรียกว่า ascending triangle นะครับผม โดยมีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้น ascending triangle เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครศึกษาเรื่องของ pattern ดีๆแล้วเนี่ย มันก็คือสามเหลี่ยมชายธงถูกไหมครับ เส้น trend line สีเขียวและเส้น trend line สีน้ำเงิน ทีนี้เครื่องมือเขาบอกว่าราคามีแนวโน้มที่จะ break out ขึ้นไป แล้วก็มีทิศทางไปในทิศทางขาขึ้น คือการปรับตัวขึ้นนะครับผม และบวกกับปัจจุบันนี้ราคาน้ำมันเนี่ยก็มีการปรับตัวขึ้นด้วยโมเมนตัมแรงซื้อที่เห็นได้ชัดเจนนะครับผม ราคา กำลังขึ้นมายืนบนแนวต้าน 91.75 นะครับผม 91.75 นะครับ ดังนั้นแล้วราคามีโมเมนตัมแรงซื้อ ขึ้นมายืนบนแนวราคา 91.75 ได้ ดังนั้นแล้ว ราคามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปยังแนวต้านถัดไปในระดับ Time Frame H4 นะครับผม 92.388 สำหรับใครที่เทรดน้ำมันนะครับผม ให้ looking for buy นะครับ looking for buy นะครับ เพราะราคามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้มากกว่านี้ นะครับผม และสำหรับคู่สกุลเงิน ถัดไป สำหรับวันนี้ นะครับผม คู่ถัดไปจะขอเป็นการอัปเดต บทวิเคราะห์ของ ทองคำนะครับผม ราคาทองคำขออนุญาตวิเคราะห์แบบ Multi Time Frame โดยเริ่มจาก Time Frame Daily นะครับผม ราคาทองคำตอนนี้เนี่ย ราคา มีการปรับตัวขึ้นมานะครับผมก็คือมีการสร้างโลใหม่ที่สูงขึ้นนะครับ มีการทำโลใหม่ที่สูงขึ้นนะครับ และ เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ เมื่อสัปดาห์ก่อนราคาเกิดโมเมนตัมแรงซื้อขึ้นมาได้อย่างชัดเจนนะครับผมเกิดสัญญาณการกลับตัวของแท่งเทียนได้อย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็มีโมเมนตัมแรงซื้อขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด ดังนั้นแล้วการคาดการณ์ราคาของทองคำนั้นมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปได้อีก แต่การปรับตัวขึ้นไปของราคาทองคำนั้นก็ต้องดูว่าราคาจะปรับตัวขึ้นไปได้มากแค่ไหน เพราะราคาจะไปติดเส้น trend line ข้างบน นะครับผมราคาอาจจะปรับตัวขึ้นมาอย่างตรงนี้ นะครับผมไปติดเส้น trend line ข้างบน ซึ่งก็จะตรงกับบริเวณแนวราคา 1983 นะครับผม 1983 หากราคายืนบน 1983 ได้ พิจารณาเข้า buy เพื่อที่จะ ไปทำกำไรในจุดที่ 1953 นะครับผมดังนั้นแล้วสำหรับหลายๆคนที่เทรดทองคำ แน่นอนว่าจับตาดูทิศทางราคาทองคำอย่างใกล้ชิดนะครับดังนั้นแล้วใน Time Frame Daily จึงสรุปได้ว่าราคาทองคำมีแนวโน้มเป็นขาขึ้น นะครับผมมีแนวโน้มเป็นขาขึ้นทีนี้เราจะไปดูกันต่อใน Time Frame ที่เล็กลงอย่าง Time Frame H4 กันบ้าง ใน Time Frame H4 จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ย เริ่มที่จะปรับตัวขึ้นมาก็จริงนะครับผมราคามีการปรับตัวขึ้นมาก็จริงแต่ก็ ติดแนวราคาสำคัญตรงนี้ นะครับผมติดแนวราคาสำคัญซึ่งอยู่ณบริเวณ 1930 นั่นเองราคาจึงมีการย่อตัวถ้าหากว่าราคา ไม่ย่อตัวลงไปลึกกว่านี้มีโอกาสที่จะทำโลที่สูงขึ้นนะครับผมมีการที่ทำโลที่สูงขึ้นแล้วก็มีการปรับตัวขึ้นไป นะครับผมสำหรับใครที่จะพิจารณาเข้าบายทองคำแนะนำว่าเราให้ราคาทองคำมีการ sideway ก่อนสักครู่หนึ่งนะครับผมเราให้ราคาทองคำมีการ sideway ก่อนสักครู่หนึ่งแล้วจึงเข้า buy อีกทีหนึ่งนะครับผมอันนี้คือสำหรับ H4 นั่นเองทีนี้ไปดู time frame ที่เล็กลงนะครับผม อย่าง time frame H1 นะครับ time frame H1 จะเห็นได้ว่าเริ่มที่จะมีโมเมนตัมแรงขายกดราคาทองคำลงมาแล้วนะครับทีนี้ใน time frame H1 เนี่ย เร้าใจมากนะครับผม คือสังเกตแท่ง bullish engulfing แท่งนี้นะครับ แท่งนี้มีการปรับตัวขึ้นไปข้างบนถูกไหมครับทีนี้การที่ราคาทองคำโดนกดลงมาเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาปรับตัวลงมาข้างล่าง แล้วไม่หลุดแนวราคาที่ แท่งเทียน bullish engulfing เนี่ยปรับตัวขึ้นไปนะครับนั่นก็คือจะอยู่ณบริเวณแนวราคา 1916 ตรงนี้ถ้าเกิดว่าราคามีการปรับตัวลงมาแล้วเอาชนะแท่งเทียน bullish engulfing แท่งนี้ไม่ได้แน่นอนครับผมราคามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้น นะครับผมก็จะเกิดเป็นรูปแบบของ N pattern ปรับตัวขึ้นไปแน่นอนนะครับผมดังนั้นแนวต้านจะอยู่ข้างบนก็คือแนวที่ราคาเคยทำ high เอาไว้ในระดับ time frame H1 นั่นเองนะครับผมก็จะอยู่ที่แนวราคา 1930 โดยประมาณดังนั้นสำหรับใครที่จะเข้า buy ทองคำก็รอให้เขาพักตัวก่อนนะครับผมให้เขาพักตัวก่อนแล้วเมื่อมีโมเมนตัมแรงซื้อปรากฏขึ้นก็พิจารณาเข้า buy อีกรอบหนึ่งนะครับผมถึงแม้ว่าสัปดาห์นี้ ราคาทองคำอาจจะ กราฟอาจจะไม่สวยกับการเข้าออเดอร์สักเท่าไหร่แต่ก็แนะนำว่าให้รอก่อนนะครับผมให้รอก่อนจะดีกว่า โอเคและนี่ก็เป็นการวิเคราะห์ กราฟราคารายวันนะครับผมประจำวันที่ 18 กันยายน นะครับผมก็ นักลงทุนหลายๆท่าน อาจจะนำบทวิเคราะห์นี้ไปปรับใช้ก็ได้นะครับผมสามารถนำไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับเทคนิคการเทรดของท่านได้ และที่สำคัญคือลูกค้า Go Markets นะครับลูกค้า Go Markets ใครสนใจที่จะอยากใช้เครื่องมือ Autochartist สามารถที่จะใช้งานได้ฟรี แล้วก็ดาวน์โหลดได้ฟรีเพียงแค่ท่านติดต่อ Support Go Markets ไปนะครับผมจะมีทีมงานให้บริการนะครับในเรื่องของการดาวน์โหลด แล้วก็วิธีการใช้งานโดยเบื้องต้นเป็นเครื่องมือที่ใช้งานง่าย และก็เข้าใจง่ายเหมือนกับที่ผมนำมาสาธิตในไลฟ์สดวันนี้นะครับผมแล้วเราจะมาพบกันใหม่กับไลฟ์สดการอัปเดตบทวิเคราะห์กราฟราคา ในครั้งถัดไปนะครับผมว่ามีคู่สกุลเงินไหนน่าสนใจบ้างนะครับผมสำหรับวันนี้ผม ก็ขอตัว ลาไปก่อนแล้วพบกันครั้งถัดไปนะครับขอบคุณครับผม